โอเคท่านผู้ชมไม่ได้กลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดเออ เออ สนามอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเนี่ยมันแนวแบบ Minecraft เลยอะ ต่อต่อบล็อกต่อบล็อกแปลของแปลของตรงกลาง อ้า โอ้โหไอ้เหี้ยยังไม่ทันไรกูตายห่า หัวดอจริงๆโอ้ยังไม่ทันได้เกิดเลย อากาศแม่งเอาไปแดกก่อน เออตาที่แล้วไม่นับนะท่านผู้ชมแต่แต่ที่แล้วไม่นับแต่ที่แล้วโง่ไป อะไรวะยังไม่ทันได้เกิดเลยมึงจะฉุดกูไปก่อนสิวะ ค่อยๆค่อยๆ เอ้าเอ้ากูว่าเว้เลยกูว่าเว้เลยโอ้โหโอ้กูว่าเว้เลยแม่งเอ้ย บล็อกเอาบล็อกมา ไปไปไปพวกมันตีไปก่อน ปล่อยมันตีกันไปก่อน แล้วฟาร์มของก่อน ขอฟาร์มชุดฟาร์มอะไรก่อนเว้ยเหลือสี่คนแล้วเหรอแป๊บๆยังไม่ทันได้ทำหาอะไรเลย ไปโอ้โหโอ้ โอ้ กูยังไม่ทันได้เกิดเลยโอ้ แม่งเอ้ย โอ้ กูนึกว่ามันจะต่อตรงตีนให้แม่งเสือกไปต่ออีกฝั่งโอ้หัวดอจริงๆ โอ้เกิดเยียวยาวอ่ะสภาพ กูจะได้เกิดเมื่อไหร่เนี่ย แม่งถางแม่งฉุดเตะแล้วถีบลงไปเลย โอ้ เฮ้ยอย่ามึงจะเอาอ่ะมึงจะเอามึงมึงมึงจะเอามึงจะเอาไม่โอ้โหแม่งกูเขียบไปแย่ โอ้โห โอ้มึงอย่าทำกันอย่างนี้สิกูไม่ได้เกิดเลย โอ้ แม่งเอ้ย โอ้เกินเยียวยาจริงๆกูไม่ได้ตายเพราะคนหรอกกูตายเพราะตกเนี่ยแหละ มึงอย่าพึ่งสิให้กูเกิดก่อน โอ้โห เอาไปเอาไปแต่ที่แล้วไม่ดับแม่งอะไรวะเฮ้ยมึงใจเย็น กูยังไปกูยังไม่ทันได้ไปตรงกลางเลยแม่งเลยค่อยค่อยค่อย ขอนขอนอ้าวคุยคุยคุยทำมึงคุยอะไรวะ โอ้ กูงอแงแล้วเนี่ยกูยังไม่ได้เกิดเลยแม่งเอ้ยกูอากาศแม่งกระชากกูลงไปก่อน หลายตาแล้วนะหลายตาแล้วถ้าเกิดตานี้กูล่วงอีกทีนะมึง มาดิเอายืนนิ่งยืนนิ่งอือ เอ้ยยิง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  ยิงอ้าวตายนี่นี่แน่ เอาไปดิ มือโผล่มือโผล่ <laughs> มือโผล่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 เอ้ย เอ้ย ไม่วะ ได้ใจอยู่เว้ยตอนนี้ตอนนี้ได้ใจตอนนี้ได้ใจ ขอวาง กูไม่อยากตกมึงก็ต้องตกมึงก็ต้องตกเออตกบ้างมึงอะ แม่งเอ้ย กูตกจนกูอะไรไปหมดแล้วเนี่ย ค่อยๆวางค่อยๆวาง เกือบเกือบเกือบ มาสิวะ ตานี้กูต้องได้เกิด แต่ขอย้ายฉุดกูลงแล้วกัน โอ้ อุ้ยจะตายคู่จะตายคู่ตายคู่ตายคู่ เอาเฮียกดวิ่งได้ เออมึงมึงไปไล่ตีกันไปก่อนปะมึงไปไล่ตีกันไป อ้าวเหลือสองอ้าวเหลือสองมาสิวะตอนนี้ได้แชมป์ อึ๊บ มาดิเอาดิเดี๋ยวมาดิ อ่ะแม็กเนเตอร์โพกูไม่อยากอยู่ตรงมาดิเอาเอามาดิมาดิกระเด็นกระเด็นกระเด็นมึงอะมึงก็ต้องมึงก็ต้องกระเด็น ไปไปโอ้ หัวดอ กูขอเป็นแชมป์หน่อยดิวะกูล่วงล่วงพื้นไปไม่รู้กี่ตากี่ตาแล้วเนี่ย มาดิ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 เก่าอ่ะเก่าอ่ะ โอ้โอ้โอ้ชุดโอ้ชุดทองชุดทองนี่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 ชุดทองไว้ชุดทอง อ้าวกูได้ของละ ตายมึงตายมึงตายจะหนีกูไปไหนจะหนีกูไปไหน หนีกูไปไหน ผิวอ่ะมึงกับผิวอ่ะกูด่าเพชรนะอืมอืมโอ้โอ้โอ้มันแรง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 ไปเอ้ยคุย เฮ้ยแบกเฮ้ยแบกเซลจริง มาทำไมมากันทำไม อย่ามายุ่งกับกู มึงเจ้าอ่ะมึงเจ้าอ่ะมึงเจ้า อย่า อย่า โอ้ยกุย กุย โอเคท่านผู้ชมขอจบคลิปในวันนี้ก่อนนะแม่งตกอยู่นั่นแหละตกอยู่นั่นแหละคุย โอเคโอเคผมขอจบคลิปนี้แล้วผมปวดหัวผมแล้วโอเคโอเคบาย